วันก่อนไปนั่งคุยกับครูคนหนึ่งครูก็มาสนทนาด้วยที่ชาเชิงเซาครูก็ถามว่าเออแล้วผมจะสอนเด็กยังไงเนี่ยให้เด็กเอาไปใช้ได้เขาถามมันนะเขาบอกว่าเอางี้สิคุณครูก็จํามงคลให้มันดีๆเหตุแห่งความเจริญกับเหตุแห่งความเสื่อมไม่พ้นมงคลหรอกครูต้องจํามงคลทั้ง38แล้วประยุกต์เอามาลงในชีวิตอย่างเป็นจริงมองชีวิตให้เป็นมงคลให้หมดเลย และเข้าใจถ้าเข้าใจมงคลก็เข้าใจอวะมงคลหรือเรียกว่าอัปมงคลการใช้ชีวิตเนี่ยนะที่เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญเนี่ยถ้าหากว่าผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูอาจารย์เนี่ยนะที่หวังประโยชน์หวังความเจริญหวังประโยชน์หว,วังความสุขแก่บุคคลทั้งหลายก็คงแนะนําให้เขาเนี่ยรู้จักว่าอะไรเป็นทางแห่งความเจริญและทางแห่งความเสื่อม การชี้แจงให้เขารู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งความเจริญแล้วก็เหตุแห่งความเสือ่อมเบื้องต้นเลยเนี่ยนะการใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างไรก็เกี่ยวกับเรื่องการครบคนและเป็นอันดับหนึ่งเด็กทั้งหลายเนี่ยนะเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าใครควรครบใครไม่ควรครบซึ่งอันนี้เราต้องบอกบอกเขาว่าใครควรครบใครไม่ควรครบเราได้บาปติดตัวมาหลายๆอย่างชีวิตผิดพลาดหลายครั้งเนี่ยเพราะอะไร ว่าเราครบคนผิดเชื่อคนผิดเพราะฉะนั้นวิชาครูก็คือให้วิจารณญาณเรื่องการครบคนว่าใครควรครบใครไม่ควรครบเนี่ยนะซึ่งอันนี้ภาพเราต้องชัดเจนในใจแล้วว่าใครควรครบใครไม่ควรครบไม่ใช่บุคคลแต่ลักษณะก็แบ่งออกสองอย่างบุคคลเนี่ยน่าสงสารแต่พฤติกรรมน่าตำหนิอย่างสมมติถ้าเรามีน้องอยู่คนหนึ่งไอ้ความเป็นน้องเนี่ยก็คือบุคคลใช่ไหม เป็นที่ตั้งแห่งความรักเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นใจแต่ถ้าพฤติกรรมเลวซามะแยกคําว่าน,น้องกับแยกพฤติกรรมออกไปบุคคลทั้งหลายที่เกิดมาในโลกมันน่าสงสารเท่ากันหมดแหละมันทุกข์เหมือนกันเนี่ยนะตื่นเช้าสายบ่ายค่ำกลางใช้วันนะอดอยากหิวโหยเป็นต้นเนี่ยนะค,คือสรุปว่าใช้ชีวิตกลางวันกลางคืนเหมือนเหมือนกันหมดแหละอันนี้ในแง่ของบุคคลแต่ในแง่ของพฤติกรรมล่ะนะก็เรียกว่าแยก พฤติกรรมกับบุคคลออกจากกันทีนี้บุคคลทุกคนน่าสงสารหมดแต่พฤติกรรมอันนี้พฤติกรรมเลือกคบว่าใครมีพฤติกรรมที่สมควรคบหรือสมควรห่างพฤติกรรมแบบนี้ควรอยู่ใกล้หรือควรอยู่ไกลควรใกล้ชิดหรือควรออกห่างอย่างปัจจุบันเนี่ยนะเด็กติดยาเสพติดมันไปอยมไปติดเองเลยใช่ไหมบางทีเด็กติดยาเสพติดเพราะเข้าใจผิด เข้าใจผิดเห็นบุคคลโดยที่ไม่เข้าใจพฤติกรรมเห็นเออเนี่ยเพื่อนเรานี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเราอันนี้คือบุคคลแต่แยกพฤติกรรมว่าอันนี้คนดีคนชั่วไม่เป็นเพื่อนอย่างหนึ่งความดีความชั่วอีกอย่างหนึ่งพอแยกแยะว่าใครดีใครชั่วไม่เป็นพฤติกรรมใดดีพฤติกรรมใดชั่วไม่เป็นผลลัพธ์ตามมาคืออะไรก็คบคนไม่เป็นเพราะฉะนั้น คนที่ควรครบกลับไม่ได้ครบคนที่ไม่สมควรครบกลับไม่ได้ครบชีวิตก็เลยตกต่าไปเรื่อยๆ,ๆเพราะครบคนผิดเพราะงั้นมงคลเนี่ยนะ <c oughs> เหตุแห่งความเจริญพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าให้เว้นจากคนผ่านให้ไปครบบัณฑิตแต่คนผ่านนี่คเครยกว่าดูที่ลักษณะบัณฑิตก็ดูที่ลักษณะเครียกวเครื่องหมายเนี่ยนะเครื่องหมายลักษณะก็คือเครื่องหมายยี่ห้อ ยี่ห้อแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้คนผ่านยี่ห้อแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าบัณฑิตใครใ like réussi, ก็ตามที่พูดทําชั่วด้วยกายด้วยวาจาแล้วก็ด้วยใจนั่นเรียกว่าคนชั่วนะผู้ใดที่มีพฤติกรรมชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเรียกว่าคนชั่วผู้ใดมีพฤติกรรมดีด้วยกายดีทางวาจาดีทางใจเรียกว่าคนดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกคบว่าขณะใดใครเป็นคนดีขณะใดใครเป็น คนชั่วอันนี้ซึ่งเป็นเบื้องต้นของการใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้าจะเจริญหรือจะเสื่อมแม้กระทั่งว่าในระดับสูงไปแล้วเนี่ยค้าขายกําไรหรือขาดทุนล่มจมหรือล่มสลายหรือเจริญรุ่งเรืองก็อยู่ที่เราเลือกคบคนแม้กระทั่งชีวิตคู่ชีวิตครองเรือนเป็นต้นเนี่ยนะคู่ไหนมีความสุขหรือไม่สุขเป็นต้นก็อยู่ที่ว่าไปคบคนเช่นใดมันคนที่เรารักไม่ได้แปลว่าดีไอคนที่ดีไม่ได้แปลว่าเราต้องรักหมดเพราะเราต้องเข้าใจว่าไอความดีกับ ความชั่วเป็นอย่างไรแล้วก็แยกบุคคลออกมาแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเขาเข้าใจถ้าเด็กๆเ,เข้าใจเนี่ยนะว่าพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าคนพาลพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าคนดีพฤติกรรมแบบนี้นะ่หาห่างพฤติกรรมแบบนี้นะ่าคบเราก็ชื่อว่าป้องกันเขาในทุกทิศวันคนที่เป็นครูอาจารย์คือคนที่ป้องกันเด็กทั้งหลายในทุกทิศจะต้องแนะนําเขาเหมือนกับว่าเขาเห็นอะไรปั๊บนียโอว่าตามมาเลย อันนี้สมควรอันนี้ควรแก่เธอทั้งหลายอันนี้ไม่ควรแก่เธอทั้งหลายเหมือนกับว่าครูอาจารย์เนี่ยไปอยู่ในใจของเขาอย่างผู้ที่ศึกษาคําสอนในพระพุทธศาสนาเหมือนกันคนที่จะเจริญรุ่งเรืองบรรลุมรรคผลในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าคือคนที่คิดออกหมดเลยว่าเรื่องนี้พระพุทธเจ้าบอกว่ายังไง เรื่องนี้พระพุทธเจ้าบอกไว้อย่างไรเรื่องนี้พระพุทธเจ้าบอกไว้อย่างไรทั้งกายกรรมวิจีกรรมทั้งมนโนกรรมวิธีคิดอะไรควรละอะไรควกรกําหนดรู้อะไรควรเจริญอะไรควรทําให้แจ้งเขาจําแนกแยกแยะออกทั้งหมดแลวคิดตามคําสอนทุกประการนั่นแหละเขาจะบรรลุในธรรมของพระพุทธเจ้าฉันใดทีนี้ถ้าหากว่าบุคคลทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ปัจจุบันเพราซึ่งไอตรงนี้เราต้องให้วิชาการดูคนเนี่ยต้องเป็นถ้าวิจารณญาณตรงนี้วิบัติ บางคนก็บอกว่าเออหนูเรียนขยันเก่งๆสอบให้ได้เก่งๆวิชาดีๆจะได้ประกอบอาชีพนั้นอาชีพนี้เป็นต้นจะได้มีเงินเยอะๆถามว่ามีเงินเยอะๆถ้าไปคบคนชั่วครั้งเดียวหมดตัวเลยเน่เพราะเพราะแยกแยกไม่เป็นเพราะฉะนั้นทําทุกอย่างเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นของความเจริญความเสื่อมคือเขาจะคบใครแม้กระทั่งไล่ตั้ง,งเพื่อนเพื่อนเด็กเพื่อนเบ็ดเด็กนักเรียน เพื่อนเด็กอนุบาลด้วยกันว่าเขาเขาควครคบเพื่อนประเภทไหนระดับหนึ่งสองเมื่อเขาเรียนประถมเด็กประถมควครคบเพื่อนเช่นใดมัธยมควครคบเพื่อนอย่างไรหรือเรียนอุดมมาศึกษาหรือแม้กระทั่งว่าครองเรือนควนครคบบุคคลใดหรือที่ทํางานเขาควรทํางานแล้วแยกคบคนได้เป็นเนี่ยนะวิจารณญาณอันนี้เขามีตลอดชีวิตว่าใครควครคบใครไม่ควครคบแยกแยะอันนี้เขาจะมีมงคลติดตัวตลอดไป มองคนคือไม่คบขนผ,ผานแล้วก็คบบัณฑิตว่าในคมภีก็ยกตัวอย่าง,างเลยแล้วว่าพระเจ้าชาติศัตรูนะถ้าไม่คบพระเทวทัตจะได้บรรลุมรรคผลแต่เนื่องจากว่าคบพระเทวทัตข้าพ่อจบเลยเนี่ยนะมรรคผลเนี่ยไม่ไม่ต้องพูดถึงแล้วนู่นอนะ่ะพูดถึงเอานารกก่อนนะแต่ตอนหลังก็มาคบพระพุทธเจ้า เอหลังก็ทําบุญเนี่ยนะทำบุญเยอะมากแต่ว่าไอ้ส่วนบาปก็คือบาปส่วนบุญก็คือบุญทนนี้บาปที่ฆ่าพ่อนี่มันหนักสาหัสมากก็เลยตกนรกก่อนแล้วค่อยมาเสวยผลบุญทีหลังแล้วกันเนี่ยนะคือเพราะอะไรเพราะว่ากรรมนั้นมันหนักมากเพราะคบคบคนผิดอย่างปัจจุบันเนี่ยนะอย่างเด็กๆที่คบนักติดยาด้วยกันอย่างชาวชนบทเนี่ยยมเขาบอกว่าใครที่ไปขูดรีดเนี่ยนะเงินพ่อแม่ มาซื้อยาเสพติดได้คนนั้นเก่งจะเป็นคนที่เด็กๆทุกคนยอมรับไอคนนี้เก่งสามารถขูดรีดเงินพ่อแม่มาซื้อยาแจกเพื่อนได้เขาเก่งมากเขายอมรับแล้วต่อไปอีกถ้าสมมติว่าสังคมนั้นเขาเชื่อเรื่องโก้ด้วยการมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะใครที่ไปข่มขู่พ่อแม่แล้วได้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนี่ยคนนั้นเรียกว่าคนเก่งน,นี้แสดงว่าวิจารณญาณ วิบัติหมดแล้วเพราะนั้นเบื้องต้นเลยก็คือให้วิจารณญาณที่ที่ถูกต้องบางทีเราก็ห่วงวิชาการเกี่ยวกับเด็กทั้งหลายเขามาว่านะเกี่ยวกับเรื่องวิชาการแทบไม่น่าเป็นห่วงเท่ากับวิชาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะอย่างคณิตศาสตร์นะเมื่อไหรเมื่อไหร่รสูตรมันก็ตายตัวอยู่แบบนี้แหละเพราะฉะนั้นจะเรียนช้าอีกนิดหนึ่งมันก็ไม่ถึงกับเสียหายมันไม่ถึงกับผิดพลาดแต่ส่วนที่ผิดพลาดคือบุญบาปตราบุญ,ตร,บญตราบาปท,ที่ต้อง ติดตัวเขาตลอดไปเพราะเขาคบคนชั่วครั้งเดียวเนี่ยนะตราบาปติดตัวตลอดไปอย่างเช่นคบคนชั่วไปถูกเพื่อนข่มขืนครั้งเดียวเนี่ยตราบาปตลอดชาติเลยเพร้นจากหลายหลยอย่างเนี่ยอะไรการแนะนําอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรควรไม่ควรนั้นจึงเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดต่อการใช้ชีวิตคิดว่าสอนวิธีการใช้ชีวิตส่วนความรู้บางอย่างเนี่ยนะเขามาถามหลายคนนะคุณจบปริญญาเนี่ยวิชาที่คุณเรียนเอามาใช่อะไรบ้าง วิชาสมัยมัธยมนะเอาไปใช้ที่ไหนบ้างวิชาระดับอุดมมาศึกษาเอาไปใช้ที่ไหนบ้างแทบไม่ได้ใช้เลยแต่มันก็เป็นปัจจัยที่สําคัญแต่ว่าเราอย่าลืมจริยธรรมว่าถ้าหากว่าเรารักเขาถ้าเรามองเด็กทั้งหลายเป็นลูกของเราเนี่ยนะหวังความสุขความเจริญของเขาก็คือแนะนําวิชาว่าเขาควรจะใช้ชีวิตต่อไป อย่างไรเข้าควรจะคบใครอะไรอย่างไรเป็นต้นส่วนวิชาการทั้งหลายๆอย่างเนี่ยนะเขาจะค่อยๆหาต่อไปในอนาคตทีนี้ครูทั้งหลายถ้าเข้าใจผิดก็ไปนเน้นว่าให้วิชาการมันเน้นเกรดใช่ไหมใครบวกลบคูณหารเก่งอะไรเก่งดีไม่ดีบางทีใช้นิดเดียวเนี่ยนะวิชาการหลายๆอย่างก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตบางส่วนของชีวิตเท่านั้นเองเราก็สังเกตดูว่า คนที่ประสบความสําเร็จในโลกนี้เช่นคนรวยคนมีตังคนที่ใช้ชีวิตครอบครัวอบอุ่นเนี่ยพวกนั้นคือคือเก่งวิชาการทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเราบางทีเราก็ต้องไม่ลืมไม่หลงประเด็นเนี่ยนะไม่หลงประเด็นว่าชีวิตของศาสตร์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกเขาต้องการอะไรเขาควรจะได้รับผลอย่างไรมันคนที่เป็นครูอย่างครูระดับพระพุทธเจ้าจึงวางว่า ประโยชน์ความสุขในปัจจุบันชาตินี้เนี่ยนะแบ่งตามวัยเลยเนี่ยปฐมวัยเขาควรจะมีชีวิตอยู่อย่างไรมัชชิมะวัยการครองเรือนการครองชีพของเขาควรจะเป็นอย่างไรบ้านปลายชีวิตควรจะเป็นอย่างไรชาตินี้เป็นยังไงชาติหน้าตวิกแล้วเป็นการวางโครงสร้างโน่นให้เขาบรรลุมรคผลในที่สุดเขาวางโครงสร้างให้ในที่สุดเขาได้บรรลุมรคผลตรัสรู้ธรรม ตรัสรูธ้ธรรมเป็นที่พ้นจากวัตวตาพัน์รูปแบบการวางของพระพุทธเจ้า,าจึงเป็นการวางวางตามมงคลน,นั่นแหละโยมพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยพระองค์สอนตามมงคล